สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาจแทบบาทย่าโม ที่หลานเติบโตเพราะพรแม่ย่า ลูกทิ้งแผ่นดินถิ่นอีสานจากมิตรวงวานบ้านป่า ลูกต้องเข้ามาเป็นศิลปิน เพราะความอยากดังอยากดีของลูก เหมือนถูกดลใจ ให้ทิ้งบ้านไปเพราะความยามหมิ่น บัดนี้หลานมากราบย่าแล้ว ความหวังเพลิดแพรวไม่สิ้น ซบหน้าจูบดินเบื้องบาทย่าตรง คุณย่าโม เหมือนดังร่มโพพังอาจ คุ้มครองปกป้องโคราช มีอำนาจเหนือใจ ทุกคน เป็นแสงสว่างอยู่กลางเมือง รุ่งเรืองสติวีรชน ใครไหวใครบนได้ดังอธิษฐาน สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออา แทบบาทย่าโม แต่เล็กจนโตเห็นย่าตระหง่า จะทุกข์จะจนสักแค่ไหน จะขอทนไป บ่ยัน จะอยู่อีสานเป็นหลานย่า โม สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออา แทบบาทย่าโม แต่เล็กจนโตเห็นย่าตระหง่า จะทุกข์จะจนสักแค่ไหน จะขอทนไป บ่ยัน จะอยู่อีสานเป็นหลานย่าโม